เอาโอ้โห เมื่อกี้ใครได้
ไม่มีใครได้นะ
พี่เบิร์ดได้อะ
ไม่ได้
เขาจ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
ได้300
ไปเปิดไป เดี๋ยวเราพี่ยืนถ่ายตรงนี้อย่างเดียวนะโอ้โห
แล้วก็น้องสิงห์บอก ดับเทพเทิบ
แย่เลยพี่
เฮ้ยแมงอร่อยวะ
แย่เลย ไม่มีแรงพากแล้วพี่เอ้ยไกลแล้ว ตั้งใจนะ ไม่ตั้งใจหมดตอนนี้นะ หมดเลยนะ พี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ทำ โอ้โห
ลองถามพี่ๆใครรู้จักคำว่าป่าป่ะ
ไม่หมดก็เหลือน้อยครับใช่ครับเพราะว่าโอ้โห กัน โหยกันดีนะพี่ตอนนี้เสียเยอะแล้วพี่
คำว่าป่า
ไอ้ที่ว่าผมวางแผนไว้นะที่ว่าวางแผนกันไว้นะครับ ตอนนี้นี่เหลือ1,000 กว่าบาทแล้ว
ป่ามีสากลนะไม่ใช่
พี่เสกตอนนี้เหลือแบบเหลือ1,100เองอะ
คำว่าป่ามีสากล
<laughs> เหลือ1,100เองอะ
ป่ามีคนว่าว
ลุงพลแม่นใช่ครับพี่เก่งฟอร์ด
ว้าว
ลุงพลแม่นมากพี่เสือผา วันนี้กินเหล้าครับ วันนี้กินเบน285ไป3ขวด เอาเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
ทุกคนขอหัวใจหน่อยพี่เห็นไหมเมื่อกี้ลงอะพี่เห็นไหมโอ้ย
มันเห็นหน้ามัน เห็นหน้ามัน
ให้มันดูเลยลงโอ้โหชิบหายเอ้ย
เห็นหน้ามันน้องเซ็ง
แม่งเอ้ยไม่ลง
น้องต้องเอากล้องไว้ต้องอย่างนี้
ถ้าลงนะเมื่อกี้พี่
ให้มันทำอย่างเงี้ยน้องกล้องนั่งข้างหน้า
ถ้าว่าเมื่อกี้มันลงนะพี่มีกำลังใจเลย
ถอนสาม
ถอน300
เหมือนไข่จ้า
ถอนเนี้ย
เหมือนไข่จ้า
ถอน3 แป๊บหนึ่งครับพี่เจทุเรียนไม่มาครับเจทุเรียนไปเล่นไพ่ ไอ้วางไว้บนโต๊ะก่อนไม่มีถอน โอ้โหแม่งเซ็งมากเลยพี่ เม็ดร้อยครับ แต่ว่าต่อสองโอ้ยต่อสองเม็ดหยุดอะ ถ้าไม่ต่อลุงพลก็ไม่เล่น ถ้าไม่ต่อลุงพลไม่เล่น แม่งเซ็งเอ้ยไม่ลงโอ้โห
ไอ้เหี้ย
หมดตู
มันเป็นโคน
ดแน่เลย
ไอ้กล้องนี้
อาจจะไม่เหลือ อาจจะไม่เหลือ เฮ้ยอย่าลงโอ้โห
น้องถ่ายอันไหน
อาจจะได้แค่แป๊บเดียวนะครับ
นี่เหรอเดี๋ยวพี่เป็นให้
อาจ น้อง
น้องถ่ายไหนเนี่ย
สายสองอันอันนี้ไลฟ์สดอันนี้ถ่าย สู้ไม่ไหวว่ะ ลุงพลแม่นยิบผายนะ น้องพากไปด้วย ขอให้รวย พี่ <laughs> ลุงพลแม่นมากเลยวันเนี้ย ลุงพลแม่นสุดๆเลยครับเฮ้ยน้องอ่านคอมเมนต์ด้วยดิ ร้อยสวัสดี โอ้ย
เฮ้ยเหลืองอะเหลืองว่าไง
โอ้โห ไม่ได้อะ แย่แล้วไม่มามันอ่อนด้วย อีว่านะครับเดี๋ยวเพิ่ง
ลุงพล
ดู โอ
เชื่อด้ เชื่อด
เอา
ว่าได้แค่นั้นแหละ
หมดยัง เราเสียเลยไง เราเสียเลยเราอย่า โอ้ยเกือบแล้วกู โอ้ยเกือบแล้วนะครับห้ามเห็นนะพี่นะ ตำรวจตามจับอยู่ เราเสียอะไร
เดี๋ยวนิดนึง
เราได้หนึ่งอ่ะเอ้ยเก็บตังค์มาดิเขาได้หนึ่ง
ดูช็อตนี้ ช็อตนี้โคตรสวยไอ้เหี้ยไม่ใช่
สองโอ้โห แม่นมากเลยว่ะ ไม่ไหวซะมั้ง
น้องจะเห็นหน้าพี่เราพี่ไปซูมนี้
อาจจะไม่ไหวเหรอ ไม่เห็น เนี่ยดูดิ คนดูช่องพี่เยอะนะเขามีแต่คนเชียร์พี่นะ
ดูหน้าลุงพลกัน
มีแต่คนเชียร์พี่นะพูดถึงอะแต่ว่า โอ้ยลงเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ย มือปัดปะวะ
ดูซูมไหม
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยลูกง่ายๆชาวเน็ตเยอะเย้ยลูกง่ายๆนะ
ชาวเน็ตเยอะเย้ย
เมื่อกี้ลูกแบบไม่ยากเลยอะ
ให้ลุงพลต่อมั่งบอกอะ
ลุงพลต่อลุงพลไม่เล่นน่ะ ให้บีมต่อแล้วผมก็
ก็ดูร้อยเร็ววะ
เป็นร้อยเลยคอมเมนต์ตลอดอ่ะ คนดูเขาช่วยเชียร์เรานะ แต่ว่าเราก็ยังเล่นไม่ได้ไง เราเล่นเราก็เสีย
ไลฟ์ปุ๊บดูปั๊บเร็ววะ
โอ้โหบีมเอาบีม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยเหี้ย
มันยิงไม่ได้ไอ้บีมอ่ะ
มันต้องฟุกแม่ถึงจะหามันต้องฟุก
หมดตูด เหลือแค่นี้ลูกพี่กลับมาเฮ้ยเท่าไหร่บีม
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งจ่ายสดครับ จ่ายสดครับ ของผมแบงค์พันมีทอนหรือเปล่า <laughs> สดเวลาเรากินเรากินสดเราต้องยั่วยวนเราต้องยั่วยวนโอ้ยแม่งเอ้ยอ้าวสองสองครับ เอาดิ
เฮ้ย
เอาวะเอาวะ
มึงไม่เก็บก่อนวะ
สองโอ้โหเอามา200ก่อนบีม แย่เลยว่าเขาแบงค์500มาคู่พี่พลมีแบงค์ย่อยอ่ะ
มีตรงไหนแล้วเบิร์ดกินไปหมดแล้ว
แลกไปเบิร์ดไปแลกก่อนไหม ไปแลกก่อนไปแลกก่อนความจริงอะตังอยู่ตรงพี่พลไงพี่พล
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแลกก่อนไปแลกก่อน ถ้าไม่ได้ตังค์สดมันมีแรงแทงหรอก ต้องได้ตังค์สด
ไม่มีเพชรไม่มี
พี่พลโอ้โหตังค์สดเถอะพี่
เขาแบ่ง500มาคู่แล้ว เราก็ยึดได้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยอ่านคอมเมนต์ด้วยดิ
ลุงพลเรียบร้อย
ลุงพลเรียบร้อยโอ้โหเข้าอีกแล้ว
ลุงพลเรียบร้อย
กู หลังนำไปเลยเฮ้ยสนุกว่ะเด้งนะเด้งนะเล่นเด้งตั้งแต่แรกแล้วนะเอาให้ดู เล่นเด้งนะครับ เด้งนะครับเมื่อกี้เราอะไร2 2เป็น3
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
1ก็ยิงไม่ถูกอีก2อ่ะ3 3หรือ4 3ก็ไม่มีทอน3หรือ4วะ3 3
เราก็ถอดแล้วมา
คนดูเป็นร้อยอ่ะ เขาเชียร์เรานะ วันนี้ซ้อมทั้งวันโอ้โหไอ้บีมไอ้บันไลเอ้ยข่วยแม่งอยากจะทุบโทรศัพท์ทิ้ง
ขายง่าย
อยากจะทุบโต๊ะทิ้งอยากจะหักไม้ทิ้งมึงยิงกูเล่น
มีคนหาแน่แม่งเป็นอย่างเงี้ยมีคนหาแน่
เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่าน้อง เฮ้ยกูจะบ้าตายชิบหาย หาย
ที่เราวางแผนมาเรียบร้อยเลย
โอ้ยกูจะบ้าตายมันไม่ไหวแล้ว
เขาบอกกันมั่งก็ได้เลยมันไม่กัน
มันไม่กันเลยขนาดเพื่อนๆดูเขายังรู้อะ
ไอ้เหี้ยลุงพล
ฟุกอีกเอา เฮ้ยลุงมดเหลืออะไร
ที่ได้หนึ่งแล้ว
ได้หนึ่งเอา
เดี๋ยวรอดูก่อน
แม่งเอ้ยกูแม่งเซ็ง
ลุงพล
เพื่อนเพื่อนว่าไงครับ
กัน
โน่
โอ้ลุงพลเก่าเกมเขาบอก
เก่าอ่ะลุงพลเฮ้ยยาโอ้ย โอ้ยอย่าลงอย่าลงโอ้ยบีมวางไว้ให้เขาถอด
ตรงมุมนี้
มาพี่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูคอมเมนต์ก่อน
ไม่ทัน
น้องดู
ผมยังต้องไปจอดตรงนี้
ความจริงอะคนเขาชอบดูไอ้บีมเขาบอกมึงต้องนิ่งๆลุงพลเล่นสบายเลย ไอ้บีมมันไม่นิ่งหรือเปล่าวะดู
ไอ้เหี้ยแม่นกันคนวะ
เอาวะ เอาวะ แม่งเซ็งว่ะหมด เบื่อเลย <coughs> ไม่เป็นไรพี่ผมมาไม่มีเซ็งถ้าผมเสียพวกนี้ผมไปทำงานใหม่ ไม่มีการงองแงครับเสียไปเสียได้ไปได้ไม่ใช่ว่าเสียแล้ว นะเสียแล้วเราก็ต้องจ่ายได้เราก็ต้องเอานะครับผมไม่ใช่ว่าคนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ <laughs> ดูคนคอมเมนต์อื้อ <coughs> เฮ้ย
โอ้ ยเหี้ยแม่นชิบหาย
ไหนเว้ยเริ่มมาแล้วนะครับพี่
จบ